เกิดอุบัติเหตุรถบัสรับส่งนักเรียน พลิกคว่ำบนถนนทางหลวงชนบท สายเซกานาทม บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 6 ก่อนจะถึงบ้านห้วยคอม อำเภอเซกา มุ่งหน้าไปทางอำเภอนาทม ประมาณ 600 เมตร จึงได้ประสานหน่วยกู้ภัยไปที่เกิดเหตุ รถบัสคันดังกล่าวบรรทุกนักเรียน 40 คน เบื้องต้นสอบถามคนขับรถบัสอายุ 64 ปี เผยว่าตนเองขับรถมาใช้ความเร็วประมาณ 60 รับนักเรียนจากโรงเรียนมัธยม เพื่อจะพากลับบ้าน มีนักเรียนมาบนรถทั้งหมด 40 คน ขณะขับมานั้น ล้อรถด้านหน้าฝั่งซ้าย ได้ตกลงไปในไหล่ทาง ความลึกประมาณ 20 เซนติเมตร ตนจึงหักพวงมาลัยมาทางขวา เพื่อให้ล้อขึ้นมาจากไหล่ทาง และรถก็ไถลจะไปชนกับต้นไม้ที่อยู่ข้างทาง จึงหักหลบทำให้รถพลิกคว่ำลงไปข้างทาง เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้รถเครนและเครื่องตัดทาง เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้รถ มีนักเรียนเสียชีวิต 2 รายในที่เกิดเหตุ คือเด็กสาวอายุ 16 ปี และเด็กชายอายุ 14 ปี มีผู้บาดเจ็บสาหัส 1 ราย อายุ 15 ปี และมีนักเรียนบาดเจ็บเล็กน้อยอีก 8 ราย และเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสัจธรรมเซกา ถูกไฟช็อตขณะเข้าช่วยเหลือในที่เกิดเหตุ ตอนนี้อาการปลอดภัย